ได้ไหมฮะ ตัวเล็กหน่อยนะฮะ ไม่เป็น
แป๊บนึงแป๊บนึง ค่ะเดี๋ยวให้พูดถึงการร่วมงานกับเดลินิวหน่อยค่ะ
ครับ
อ่าครับก็ตื่นเต้นมากแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่กดดันเลยเพราะว่ามันเป็นงานบุญเนาะมันเป็นงานแบบว่างานการกุศลครับมันก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยมันเป็นงานบุญด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกสบายใจที่ทำมันแล้วก็เต็มที่กับมันมาก
ใช่ อืม ครับผมก็เราไม่กดดันแต่เราตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่มากๆ
ๆอ่าใช่
และเป็นเหมือนเป็นงานแรกที่หลังจากผ่านช่วงเวลาโควิด
อืม
-19 ไป
ใช่ครับ
เราก็ต้องซ้อมกันอย่างเต็มที่มากๆเลยครับเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด
อืม ใช่
ว่าจะเป็น แนวทางโชว์ของเราจะเป็นยังไงอะ
บอกได้เลยเหรอฮะ
อ่า
แนวทาง
แง้มแง้มสักนิดนึงอะ
แง้ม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 ไว้
อืม
แฟนๆจะได้เห็นเราสองคนทำอะไรพิเศษจากที่เคยทำไหม
อ่ามันมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแหละแต่ว่า
อืม
ไม่อยาก spoil เลยอะ เอาว่าเราร้องเพลงเนาะเรามีร้องเพลงเรามี
อือฮึ
perform หน่อย
ใช
ปกติงานอื่นก็ร้องเพลงแล้วก็
่
ๆเออเอาเหรอเออ
perform
เขาอยากให้เราแตกต่างจากเดิม
อ่า
เออ
แต่ถ้าเราพูดไปคนอื่นก็จะรู้สิครับ
ก็แง้มไงเออ
เอาเป็นว่า เราจะใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมแล้วกันฮะ
อ่า
อันไหนที่เคยชิดแล้วก็จะชิดเข้าไปอีก
หมายถึงเราสองคน
คนอื่น
เอ้ย
เราสิเราสองคนสิเราสองคนสิใช่
เราสองคนเนี่ยแหละครับ
เออ
ก็เนี่ยตอนนี้ก็ชิดขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าในโชว์
อีกนิดนึงก็กลืนกันแล้วเนี่ย
ก็ น่าจะแทบรวมร่างกันเลยดีกว่าครับ ก็จะได้เห็นแน่นอนครับความฟินบอกเลยว่า
อ่า
จิกหมอนหมอนขาดแน่นอนครับ
แต่อย่างคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลเรามีประสบการณ์ในการทำบุญอะไรมายังไงบ้าง
ครับผม อ่า ประสบการณ์ในการทำบุญเหรอครับจริงๆเราเคยเล่าไปบ่อยแล้วแหละเรื่องเนี้ยเรื่องที่เราไปทำบุญวันเกิดด้วยกันครับไปแบบโดยการล้างห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยเนาะ
อือฮึ อ่า ใช่ อันนั้นถือว่าเป็นการทำบุญคู่ครั้งแรกเลยมั้ง
ใช่
ของพวกเรา
ทำบุญร่วมชาติเลย
นี่
เฮ้ย
ร่วมใช่
ปกติเราเป็นคนชอบทำบุญ
ชอบให้มากกว่าครับเป็นแบบว่าเราชอบให้เราชอบแบ่งปันเพราะว่าบางทีเราเวลาเราให้ไปแล้วเราไม่ได้ต้องการผลอะไรตอบกลับมามันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งอะ
อืม อือฮึ
เป็นทัศนคติ
สบาย
อืม
ของเรา
ใช่ใช่มันสบาย่ใจมากเลยมันรู้สึก
ใช
happy อะในการที่เราให้เขาไป
ใช่ใช่แต่อย่างของแต่การทำบุญแต่คิดว่ามันเหมือนเป็นการทำความดีครับการทำบุญคือถ้าเราทำความดีมันก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งครับผม เราก็ ซึ่งเราก็ต้องทำมันบ่อยๆครับ
อืม
แอบถามนิดนึงว่าเห็นเมื่อก่อนหน้านี้มีงานมิตรมาบรรยากาศเป็นไงบ้าง
อ่าใช่ครับงานมีตตอนนั้นตื่นเต้นมากจบแล้วรู้สึกโล่งมากๆเลย
ว้าว ตื่นเต้นมากๆโล่งเหรอ
โล่งโล่งแบบโล่งเลย
ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่แต่เราคือ พอจบงานมีปุ๊บเราก็ต้องคิดโชว์งานต่อไปแล้วว่า
อ่าใช่
จะเป็นยังไงนะจะทำยังไงให้ทุกๆคนไม่เบื่อแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ต่างๆที่แบบ
ใช่ใช่
ว้าวได้
ใช่ตอนแรกนึกว่าจบไปจะได้พักแต่ว่าก็มีงานต่อมาติดๆเลย
ใช่ หันควับเลย ได้เลยครับ
อ่างั้นลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
ลุยต่อเลยอะไรอย่างงี้
ดีใจไหมที่มีแฟนๆ support เรามากมายขนาดนั้น
อ่าดีใจครับ
ดีใจมาก
ต้องขอบคุณแฟนๆที่น่ารักน่ารักมากๆเลย
ๆใช่
ครับที่แบบว่าคอยติดตามและคอย support เราอยู่ตลอดเนาะ
ใช่คือพวกเราก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนอยู่แล้วแล้วเราก็
อืม
อยากจะมาเจอแฟนคลับทุกๆคนเลยอยากจะให้ทุกคนเห็นให้ได้เห็นว่าแบบ
ใช่
เราก็พัฒนานะเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะเราไปเรื่อยๆครับ
อ่าใช่ ยิ่งในช่วงโควิดเราไม่ค่อยได้เจอด้วยก็เลยแบบคิดถึง
ใช่
และเห็นสองคนนี้จะมีโปรเจกต์ร่วมกัน
อ่าใช่ครับเป็น 2โปรเจกต์ติดๆกันเลยเป็นโปรเจกต์แรกครับเป็นโปรเจกต์
อัปเดต ความคืบหน้าหน่อยค่ะ
Man Can Do ครับ
ครับผม
จะเป็นเหมือน vlog ไทย
อ่า
ชีวิตเราสองคนเคยได้ยินไหมครับที่บอกว่าผู้หญิงทำได้เอ้ยเอาใหม่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้
ใช่ ครับผม
อันนี้สลับกันผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้
ใช่ ผู้ชายก็ทำได้ครับผม
อ่า
ก็คือเหมือนเราจะถ่าย Vlog ลง
อืม
YouTube เนาะช่องของพวกเราเองครับ
ใช่ครับ ก็ติดตามได้ตอน15 เมษายนเร็วๆนี้เลย
15 เมษาเทปแรกครับผม
ใช่
แล้วก็ติดๆกันเลยโปรเจกต์ต่อไป Love at First Sight ครับผมเดือนพฤษภาคมนี้ได้รับชมแน่นอน จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำเป็นซีรีส์มังงะเรื่องแรกของประเทศไทยเลยครับ
อ่า อ่าใช่เป็นที่แรกเนาะเป็นการเล่าเรื่องผ่านภาพครับ ปกติเราจะเห็นเป็นซีรีส์ก็จะเป็นกล้องวิดีโอใช่ไหม่
ใช
นี่จะเล่าเรื่องผ่านภาพทั้งหมด
ใช้การถ่ายรูปแล้วก็มา
ใช่
ต่อกันเป็นเรื่องราวครับผม
ใช่ เหมือนเราอ่านการ์ตูนเนาะ
ใช่เหมือนเราอ่านการ์ตูนเลย ซึ่งท้าทายพวกเรามากๆเหมือนกันเราไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะว่าอย่างซีรีส์เราก็ถ่ายวิดีโอปกติเนาะแต่อันนี้คือมันเป็นรูปภาพ
อ่าใช่ อืม อ่าใช่ อ่าใช่มันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นครั้งแรกในไทยเนาะที่เป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ ซึ่งตอนนี้คือวางพล็อตเรื่องเสร็จหมดแล้วครับ เขียนเรื่องเรียบร้อยแล้ว 6 EP ครับ
ใช่
ก็เตรียมตัวถ่ายกันครับผม
แล้วเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง กับโปรเจกต์
อ่าก็เดี๋ยวน่าจะมีเวิร์กช็อปมาเร็วๆนี้ครับก็ จริงๆเราเก่งอยู่แล้วล่ะเนาะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแถวบ้านเรียกอวยกันเองนะ
ชมตัวเองเหรอ อวยกันเองเหรอ
แถวบ้านเรียกอวยกันเองนะ
จริงๆพวกเราก็ระดับเทพอยู่แล้ว
อ๋อขนาดนั้นเลย
ไม่แผ่วเลยแต่ละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ หยอกเล่นครับ
<laughs>
คือเราก็ต้องพัฒนาตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปกัน แล้วก็น่าจะต้องรื้อฟื้น เพราะว่าเราก็ห่างจากซีรีส์มานานเหมือนกัน
อ่าใช่
เพราะซีรีส์พวกเราก็จบไปนานแล้วเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่
แต่ก็ พวกเราก็จะทำอย่างเต็มที่ครับผม
ใช่
อยากให้เลโอ-ไต๋ชวนแฟนๆมาร่วมกิจกรรมทำบุญในครั้งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากถึงเราโอโซนเราแฟนๆที่เป็นที่รักของเราสองคนเนาะก็อยากให้มาร่วมงานบุญนี้ครับเพราะว่าอยากทำบุญร่วมชาติด้วยกันเนาะเพราะอย่างที่เขาพูดไปว่าถ้าเกิดเราทำบุญด้วยกันแล้วอ่ะ
ครับผม นี่ ถูกต้อง
ชาติหน้าเราจะเจอกันอีก
เจอกันอีกเราก็จะได้เจอกับทุกๆคนอีกครั้ง ในชาตินี้ <laughs> ดูแปลก
อยากใช่อยากเจอทุกคนอีกครั้ง
เอาชาตินี้แน่นอน
ๆชาตินี้แต่ชาตินี้เราก็อยากเจอไงใช่ก็อยากให้เชิญชวนทุกๆคนมาครับผมซื้อโค้ดกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
แค่300 บาทเท่านั้นก็จะได้เจอชมกับพวกเราแล้วก็ศิลปินต่างๆมากมายเลยครับก็บอกเลยเลยว่าพวกเราโอไต
อ่าใช่
เตรียมโชว์สุดพิเศษให้ทุกๆคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่เต็มที่มากๆเฮ้
นี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ